ใครเป็นผู้ชนะก็ได้ไปชิงชนะเลิศกับสีฟ้า ผู้ชนะคู่นี้ก็จะเข้าไปเจอกับสีฟ้า ดูซิว่า ใครจะเหนียวกว่ากัน ตอนนี้นักกีฬาพร้อมแล้วกรรมการพร้อมแล้วไลน์แมนไลน์แบ็คพร้อมแล้ว น้ำเงินเสิร์ฟครับ ยังครับยังยัง ว่าอย่างไรตอนนี้ ไลน์แมนครับ ดูว่านักกีฬา เสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปแล้วโด่งๆโอ้โหยังรับไม่ได้การเสิร์ฟต่อครับเสิร์ฟไปแล้วครับโด่งๆเร็วๆว่าอย่างไรงัดกันมาสีเขียวงัดกลับไปครับตื่นแล้วครับตอนนี้น้ำเงินงัดกลับมาย้อนกลับไปสีเขียวเอากลับไปของเธอว่าอย่างไรครับน้ำเงินว่ายังไม่ใช่ของฉันเดี๋ยวข้ามแล้วครับมังคุดช้าๆงัดขึ้นมามังคุดกระโดดตบไปสวนไปแล้วโอ้โห พลิกเน็ตเลยครับ ตัวตบโผล่มาแล้วนะครับระหว่างสีเขียวกับสีน้ำเงิน มังคุดลงไปเสิร์ฟบ้างนะครับ
หนึ่งต่อหนึ่งครับ
ทำการเสิร์ฟเสิร์ฟไม่พ้นครับลูกนี้ ยังไม่พอครับสำหรับลูกเสิร์ฟ
น้ำเงินสองครับน้ำเงินสองแล้ว
เป็นทางสีน้ำเงินครับได้ทำการเสิร์ฟต่อ
น้ำเงินสองต่อหนึ่ง
นิ่งๆช้าๆแต่ชัวร์ครับงัดขึ้นมาไม่มีใครอยู่หน้าเน็ตครับลูกนี้
สามต่อหนึ่งครับน้ำน้ำเงินสามแล้ว
เป็นทางสีน้ำเงินแล้วครับออกนำไปเป็นสามต่อหนึ่ง อย่าเข้าใกล้เส้นนะครับอย่าเข้าใกล้เส้น เสิร์ฟยังไม่ผ่านครับลูกนี้ เป็นแต้มของสีเขียวครับสองต่อสาม
สองต่อสามครับน้ำเงินสีเขียวสองครับ
สีเขียวเสิร์ฟครับเสิร์ฟยังไม่ผ่านครับลูกนี้
สี่ต่อสองครับน้ำเงินสองอ่า ห้าแล้ว
เป็นทางสีน้ำเงินครับได้เสิร์ฟกลับไปบ้าง
เอ้ยน้ำเงินสี่ต่อสองครับขออภัย
สีน้ำเงินทำการเสิร์ฟไปงัดไปชัวร์ๆครับสีน้ำเงินสวนกันมาหยอดไปเบาๆน้ำเงินว่าอย่างไรงัดกลับไปเบาๆสีเขียวว่าอย่างไรงัดกลับมาสีน้ำเงินงัดกลับไปอีกทีสีเขียวว่าอย่างไรไม่ยอมลูกนี้เอากลับไป สีน้ำเงินช้าๆครับไม่มีกระโดดแต่ก็ยังโต้กันได้นิ่งๆสีเขียวเอากลับไปอีกทีหนึ่งมาแก้กันเอาเองเอากลับไป ไม่มีใครเอาลูกนี้มาพุทธแต่ว่าไง ตีกลับไปยังไม่ผ่านครับ ถือว่าเน้นเกมป้องกันทั้งคู่แล้วครับ
ห้าต่อสองครับ
สีน้ำเงินนำไปเป็นห้าต่อสอง เสิร์ฟไปลูกนี้พ้นไม่พ้นยังไม่พ้น ต้องขอเวลานอกแล้วนะครับสีเขียว ขอเปลี่ยนตัวนะครับ เป็นฝั่งสีเขียวได้เสิร์ฟต่อนะครับ งัดมาสีน้ำเงินเอากลับไปก่อนสีเขียวไปเลยเช็คมาช้าๆลงมา ตีไปก่อนเลยครับสีน้ำเงินงัดกลับมาทุ่มมาแล้วสีเขียวไปเลยงัดกลับมาโอ้ บอลมันผิดจังหวะไปครับต้องมาเป็นสามต่อหกย้อนไปหน้านี้รับได้ไหมโอ้ บอลมันเฉียวนิดไปนิดเดียว เป็นทางสีน้ำเงินได้เสิร์ฟต่อเจ็ดต่อสาม
เจ็ดต่อสามครับน้ำเงินเจ็ดครับผม
สีน้ำเงินเสิร์ฟต่อครับเสิร์ฟไปแล้ว
เจ็ดต่อสาม เขียวสามครับ
งัดขึ้นมาครับหยอดไปพ้นครับพ้นไปแล้วครับโอ้โห เป็นแต้มของสีเขียวแล้วครับสีน้ำเงินไปโดนเน็ต
เจ็ดต่อสี่ครับ สีเขียวสี่ครับ
เป็นทางสีเขียวได้เสิร์ฟนะครับไล่มาเป็นสี่ต่อเจ็ด เสิร์ฟไปเอาชัวร์ครับสีน้ำเงินว่าไงหยอดกลับไปที่เดิมสีเขียวว่าเอากลับไปแรงๆยังไงครับรับได้ไหมตีไปก่อนพ้นไม่พ้นพ้นแล้วแต่งัดกลับไปได้ครับหยอดกลับไปแล้วลูกนี้ช้าช้าโยกชัวร์ครับพ้นกันแล้วครับตั้งมาแล้วสีน้ำเงินไว้โต้ไปด้วยหัวมันพุทธเซตกลับมาว่าไงเซตกลับมามันพุทธลูกนี้ตีเข้าไปครับโอ้ เป็นแต้มของสีน้ำเงินออกไป
แปดต่อสี่ครับน้ำเงินแปดครับ
เยอะเลยครับ ไปเซตมาสวยแล้ว สีน้ำเงินทำการเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปชัวชัว เดี๋ยวว่าเอากลับไปสีน้ำเงินก็เสิร์ฟมาอีกแต่ออกไปก่อนครับ สีเขียวตีตื้นมาเป็นห้าต่อแปด
แปดต่อห้าแล้ว
ถือว่ายังไม่ไกลไม่ใกล้เลยครับ ในช่วงแรกยังดูไม่ออกนะครับเสิร์ฟมาลูกนี้โอ้ย แรงมันเหลือ แรงมันเหลือเฟือจริงๆ
เก้าต่อห้าแล้วน้ำเงินเก้าแล้ว
ฝั่งสีน้ำเงินบ้าง มาครับสีเขียวงัดมาสวยครับมาพุทธเซตไปยอดไปโอ้ เป็นแต้มของสีเขียวแล้วครับ พุทธยอดไปหน้าเน็ตลูกนี้สุดยอดเลย
เก้าต่อหกครับน้ำเขียวเก้าแล้วเอ้ย
ไล่มาเป็นหกต่อเก้า
หกแล้วนะครับเขียวหกแล้ว
เสิร์ฟไปลูกนี้ยังโดนไม่เยอะแต่ออกครับ
ออกครับ
ออกไปครับลูกนี้
เป็นสิบต่อหกไปเลย
ของนักกีฬาสีเขียวยังไม่เหนื่อยเลยครับแรงยังเยอะเหลือเกิน
น้ำเงินสิบเลย
เสิร์ฟไปแล้วครับเขียวงัดมาผมไม่พ้นผมไปแล้วไปยอดกลับไป โอ้โหลูกนี้ถือว่าตัดสินใจดีนะครับยอดกลับไปเลยแต่ลูกมันก็แรงเกินไป เป็นฝั่งสีเขียวตีตื้นมาเป็นเจ็ดต่อสิบ
สิบต่อเจ็ดครับ
พุทธเสิร์ฟมาแล้วครับรับได้ไหมออก ออกไปครับ
สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับน้ำเงินสิบเอ็ดครับ
เป็นครับ เปิดกลับไปครับสีเขียวงัดมาตบไม่ออกครับ ออกมา เป็นแต้มของสีเขียวครับ ไล่กลับมาแล้วเป็นแปดต่อสิบเอ็ด
ต่อแปดครับ สิบเอ็ดต่อแปด
สีเขียวทำการเสิร์ฟครับ โอ้ไปกันลูกนี้แต่รับได้ครับยังไงครับสีน้ำเงินแก้กลับไปก่อนสีเขียวโอ้ โอ้ครับถือว่าสายตาดีมากในการเช็คเส้น เป็นทางสีเขียวครับใส่ลูกสีน้ำเงินงัดกลับไปแก้ไปก่อนครับแต่ยังไม่สามจังหวะไปแล้ว เป็นแต้มของสีเขียวไปเลยทันที ไล่มาเป็นสิบต่อสิบเอ็ดแล้วครับ เสิร์ฟมานิ่งๆงัดมาได้ครับสีน้ำเงินงัดกลับไปครับเพื่อความชัวร์ ตั้งมาโด่งๆเซตกลับมาครับออกผ่านไปก่อน มีงัดกลับมาเซตได้ไหมไม่ได้ปล่อยไปโค้งกลับมาพ้นไม่พ้นพ้นมาแล้วหยอดกลับไปอีกงัดกลับไปครับสีน้ำเงินว่านิ่งๆตกไปเลยยังได้ออกเร็วครับ ลงนะครับโอ้โห เป็นแต้มของสีน้ำเงินนะครับ ไม่ยอมให้ขึ้นนะครับ
สิบสองต่อสิบครับสิบน้ำเงินสิบสองแล้วเขียวสิบครับ
ตีจนถึง หยอดไปเป็นสิบสองต่อสิบ สีน้ำเงินทำการเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปแล้วแต่มันออกไปครับลุง สีเขียวตีขึ้นมา สิบเอ็ดต่อสิบสอง
สิบเอ็ดต่อสิบสองครับสีเขียวสิบเอ็ดครับ
โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้พลาดไปเองครับ
สิบสามต่อสิบเอ็ดครับสีน้ำเงินสิบเอ็ดครับ
สีเขียวงัดกลับมาครับหยอดไปอาแต่ทีสีน้ำเงินโดนเน็ตไปแล้วครับ เน็ตหรือตาข่ายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ไม่ได้ แต่ปุ๊บเสียแต้มปั๊บเลยนะครับ สีน้ำเงินงัดขึ้นมา งัดกลับไปอีกสีเขียวว่าอย่างไรงัดกลับมาครับลูกนี้ตั้งหรือเปล่าหยอดไปก่อน งัดกลับมาสีเขียวว่าอย่างไรงัดกลับไปอีกครับลูกนี้โต้กันไปโต้กันมา แต่จะเป็นต่อไปครับหยอดไปโอ้โหหยอดนานมากลูกนี้ โอ้โหพลาดไปเอง พลาดไปเองลูกนี้หันหลังให้เน็ตครับตีเสมอเป็นสิบสามต่อสิบสามแล้ว
เอาเสมอกันแล้วสิบสามต่อสิบสามแล้ว
บอกแล้วทุกคนลูกกลมๆลงอยู่ใน เสิร์ฟไปแล้ว งัดมาเซตผลไปก่อนสีเขียวว่าไงงัดกลับมาครับ เซตกลับมาจะตีได้ไหมตีไปก่อนแต่มันโดดไม่ได้เลยครับ เสียแต้มไปง่ายๆ เป็นสิบสี่ต่อสิบสามครับ ยังไม่ห่างยังไม่หายเจอไปก่อน หากลับมาสีเขียวไม่ทันแล้วนะครับ
สิบห้าต่อสิบสามครับ
น้ำเงินทำการเสิร์ฟต่อ ขึ้นมาครับโยนมาหน้านี้มีคนรับครับงัดไปแล้วออกไม่ออกออกครับ สิบหกสิบสาม
สิบหกต่อสิบสาม
งัดกลับไปครับโด่งๆเลยเนาะ งัดกลับมาแต่ก็ออกพอดี เป็นแต้มของสีน้ำเงินสีเขียวต้องขอเวลานอกครับ สู่สนามครับ ดูครับว่าใครจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับสีฟ้า บอกเลยว่าเข้าไปเจอเจอของแข็งครับ แต่ก็ไม่แน่อยู่นะครับความเหนียวก็สามารถกลับไปทำให้ชนะได้เหมือนกัน เสิร์ฟไปครับ ก็ ทางสีเขียวได้เสิร์ฟไปแล้วครับลูกนี้นิ่งๆไว้ยังไงเซตไหลหลังกลับมา ไว้ยังไงลูกนี้ตั้งมายอดกลับไปอีกสีเขียวไว้อย่างไรไม่มีใครรับครับโอ้โห นิ่งกันไปหมด เป็นแต้มของฝั่งสีเขียวนะครับ ไล่มาติดๆครับสิบห้าสิบแปด
สีน้ำเงินสิบแปดเขียวสิบห้า
เดี๋ยวเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปแล้วพ้นไปแล้วงัดกลับมาได้ครับน้ำเงินว่าอย่างไรงัดกลับไปสีเขียวงัดโอ้เน็ตตรง เล็กจุดเกรงใจไม่สิ้นไม่เสียงครับ เป็นจุดเกรงใจ เป็นฝั่งสีน้ำเงินได้เสิร์ฟ เสิร์ฟไปแล้วครับหยอดที่หน้าเน็ตรับมางัดพ้นมาทางฝั่งสีน้ำเงินน้ำเงินงัดงัดกลับมา เดี๋ยวงัดกลับไปน้ำเงินงัดกลับมา พ้นมาแล้วแต่ออกไม่ออกครับโอ้เป็นแต้มของฝั่งสีเขียวนะครับน้ำเงินโดนเน็ตอีกแล้วนะครับ
สิบเก้าต่อสิบหกครับ
โดนไม่ได้นะครับ
เขียวสิบหกครับ
ตาข่ายของเราศักดิ์สิทธิ์ครับ สีเขียวจะทำการเสิร์ฟเลยมาที่จุด เสิร์ฟไปแล้วครับรับได้อยู่ครับ แก้ไม่แก้ครับแก้แล้วงัดกลับไปครับ น้ำเงินอย่างไรงัดกลับมา งัดกลับไปครับสีเขียวอย่างไรงัดกลับมาทุ่มไปที่เดิมงัดกลับไปอีกแต่ออกครับ
สิบเก้าต่อสิบเจ็ดครับสีเขียวสิบเจ็ดครับ โอ้โหดุดันจริงครับคู่นี้
กำลังสีเขียวได้เสิร์ฟต่อครับ น้ำเงินรับได้สีเขียวงัดกลับไปน้ำเงินว่าอย่างไรงัดมาอย่างนี้งัดกลับไปครับสีเขียวว่าเอากลับไปของเธอน้ำเงินว่าของเธอนั่นแหละสีเขียวว่าอย่างไรก็ของเธอ มันก็เขียนไปเขียนมาแบบนี้ไม่ให้ เขียนไม่ได้มากหากลับไปเอาไปหากลับทำไม่ทันทันไม่ทันครับ ไม่ทันในโลกนี้ เป็นฝั่งสีน้ำเงินแล้วครับ
ยี่สิบต่อสิบเจ็ด
ออกนำไปเป็นยี่สิบต่อสิบเจ็ด
น้ำเงินยี่สิบครับ
โอ้ยังไม่ห่างยังไม่ห่าง ต่อไปแล้วทีนี้ว่าไงโอ้ ต้องขอเวลานอกแล้วครับสีเขียวต้องขอเวลานอก
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดครับ
เซตแรกจะเป็นของใครครับ สีเขียวหรือสีน้ำเงิน โค้ชวันนี้อย่าเหยียบเส้นนะครับ อย่าเหยียบเส้นนะครับโค้ชมันจะทำการเสิร์ฟต่อแล้วครับ เสิร์ฟมาแล้วหยอดมาแต่ไม่ผ่านครับ สีเขียวไล่มาเป็นสิบแปดต่อยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด
เสิร์ฟมาแล้วไปเลยโอ้ บอลมันมุดเลยครับบอลมันมุด บอลมันมุดลงไปรับยากครับลูกนี้
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้าครับ
ไล่มาแล้วครับเป็นสิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ด จะตีเสมอหรือขึ้นนำไปได้หรือเปล่าเสิร์ฟมาครับลูกที่มุดอ่ะลง มาโอ้ เรียบร้อยครับ ไล่มาแล้วเป็นยี่สิบต่อยี่ อยู่ลูกเดียวก็จะตีเสมอและขึ้นนำ
ยี่สิบต่อยี่สิบเอ็ดแล้ว สีเขียวยี่สิบแล้ว
เดี๋ยวเสิร์ฟไปที่เดิมครับไม่ไม่รับติดไม่ติดงัดกลับมาได้ไม่ได้ผลได้ผลแล้วลูกนี้ผลมางัดกลับไปครับนำมันได้อย่างไรโชกกลับไปเดี๋ยวตามมาครับออกไปเย้ ไม่เข้าใจตามมาลูกนี้ลงจุดเกรงใจ
เอาแล้วยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ดแล้ว
สีเขียว สีน้ำเงินตรงนั้นเกมอาจจะยืดเยื้อนะครับ รอว่าใครพลาด ต้องเรียนมาแล้วครับลูกนี้ สีเขียวเสิร์ฟ เสิร์ฟไปครับหนักไม่หนักดีเสิร์ฟมาแล้วไม่ได้ไม่ได้ครับ โอ้ สีเขียวออกนำไปเป็นยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ดครับ
จะเบียดแซงเข้าป้ายไปได้หรือเปล่า
สีเขียวยี่สิบสองครับ
งัดกลับมาครับชกไปก่อนครับสีเขียวเลยผู้เซตมันนิ่งเซตให้ผลไปก่อนหยอดไปได้นิดสีเขียวช้าช้าชัวชัวเอาชัวไว้ก่อนอันนึงเช็คไปก่อนครับเผลอไหมไม่เผลอเอาไม่ออก เอา เอา เป็นแต้มของสีน้ำเงินนะครับโอ้ ตีเสมอเป็นยี่สิบสองต่อยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเสมอครับ
ลูกนี้เปลี่ยนแล้วครับอึดอัดกันทั้งคนดูอึดอัดกันทั้งนักกีฬา เป็นเป็นเป็นเซล นั่นมาแล้ว โอ้ โอ้ พลาดเลยลูกนี้ ขึ้นนำมาเป็นยี่สิบสามต่อยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสามแล้ว
ครับตอนนี้เสือมาแล้วน้ำเงินงัดมาถูกตัวงัดมาเป็นเรือเอาตัวไว้ก่อนมันคิดว่าอย่างไรให้คำตอบไปแล้วครับแต่ก็ยังรับได้อยู่งัดมาเอาตัวไว้ก่อนมังคุดตั้งมาด้วยตัวเอาตัวนี้ไปก่อนลูกไม่ถึงครับ ไล่มาเป็นยี่สิบสามต่อยี่สิบสามครับ อีกสองแต้มใครจะได้ไป โอ้ เรียบร้อยครับ เป็นเซตพอยต์ของทางสี อีกลูกเดียว นักการสอบไปก่อนด้วยความชัวร์สีเขียวว่าไงโอ้ เสมอจนได้ ตีเสมอเป็นยี่สิบสี่ งัดไปด้วยความชัวร์สีเขียวว่าไงเสียกลับมาเป็นไม่ถึงงัดกลับมาถึงยังไม่ถึงครับ เป็นเซตพอยต์ของทางสีน้ำเงินครับอีกนิดเดียว ต้องกล้ารับนะครับ อีกหนึ่งนัดไป มังคุดรับมา เรากลับไปก่อนสีน้ำเงินอย่างไรงัดกลับไปเอาความชัวร์ครับโน่ ครับ เป็นทางสีน้ำเงินออกนำไปก่อนในเซตที่หนึ่ง สีน้ำเงินออกนำไปก่อนนะครับ